สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูน ช่วงนี้ก็จะติดต่อยากนิดนึงนะครับ เนื่องจากช่วงกลางวันก็มางานติดตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ช่วงกลางคืนก็ ก็ยังซ่อมงานอยู่นะครับ ทยอยซ่อมกันไป วันนี้เอาเครื่อง ออนกริดนะครับ โซฟา นี่นะครับ ขนาด หก เค รุ่น หก เค ที แอล เอ็ม ขีด จี สาม นะครับ รุ่น จี สาม มาให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะไปติดให้คุณลูกค้า สำหรับเครื่องนี้ก็มีประกันอยู่ที่ ห้า ปีนะครับ เป็นของ เอ เจ นะครับ มีอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เป็นของ แอล วี Topsun มีกันย้อนเรียบร้อยนะครับ กันย้อน มี Wi-Fi เนี่ยนะครับ แล้วก็ขั้ว ขั้วปลั๊ก เอ ซี นะครับ แล้วก็ขั้วปลั๊ก Wi-Fi ครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น หก เค ซึ่งปรับปรุงมาจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ เนื่องจากรุ่นก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องกระแส รับกระแสได้ไม่เยอะนะครับ รุ่นนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับ แผงโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ครับ ซึ่งแผงเดียวนี้นะครับ สูงสุดอยู่ที่ หกร้อย วัตต์เลยทีเดียวครับ อันนี้สามารถใช้งานกับแผง หกร้อย วัตต์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์ได้นะฮะ ตามสเปคของเครื่อง เนี่ยนะครับ รับได้สตริงละ สิบห้า แอมป์เลยทีเดียวนะครับ รุ่น จี สาม ตัวนี้เป็น เครื่อง หกพัน วัตต์นะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลย น้ำหนักก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวนะครับ ตัว ยอดฮิตนะครับ ที่ผมใช้บ่อยๆ เป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่า แต่ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ โซฟาเหมือนกัน ผมชอบแบบนี้นะครับ แบบ original นี่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นของ เอ เจ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็รับประกัน ห้า ปี ก็มีกันย้อนครับ มีปลั๊กไฟ เอ ซี มีขั้ว มีน็อต มีพุก มีขั้ว เอ็ม ซี โฟร์ ให้นะครับ อันนี้ก็เป็นฐาน ฐานยึดเครื่องนะครับ ใหญ่ดีนะ ชอบแบบนี้นะครับ ดูข้างใน นี่นะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตนะฮะ ที่ติดตั้งมาแล้วก็ อุ่นใจนะครับ ติดตั้งให้ลูกค้ามา เกือบสามปีแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สเปคเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นสเปคที่เหมาะกับแผง รุ่นเก่านะครับ ที่กระแสไม่สูงเกินไปนะ ตัวนี้รับกระแสได้สูงสุดที่ สิบเอ็ด แอมป์นะครับต่อหนึ่งสตริง ใครที่ใช้แผง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ที่มีกระแสเกิน สิบเอ็ด แอมป์นะครับ ก็ ใช้ไม่ได้นะครับ เครื่องมันจะฟ้อง สวิตช์ เปิดปิดนะครับ ก็จะมีตัวล็อกแบบนี้ด้วยนะครับ สามารถคล้องกุญแจได้ครับ ก็พัฒนากันมาเรื่อยๆนะฮะ รุ่นนี้ครับ จี สอง รับไฟเริ่มต้นตั้งแต่ เก้าสิบ โวลต์จนถึง ห้าร้อยแปดสิบ โวลต์เลยทีเดียว จะต่อ อนุกรมกี่แผงก็ได้นะครับ แล้วก็ แม็ก กระแสสูงสุดนะครับ รับได้ที่ สิบสามจุดสอง แอมป์ เดี๋ยวจะเอาไปลองกับแผง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็จะเอาเครื่อง หก เค ใส่เข้าไปนะครับสำหรับใครที่จะ ติดต่อเอาเครื่องอินเวอร์เตอร์มาซ่อมนะครับ ช่วงนี้ยังไม่รับนะครับ เนื่องจากงานก็ยังค้างๆเยอะแยะนะครับ งานซ่อม ใครที่ติดต่อผมไม่ได้นะครับ ทักมาทางไลน์ได้นะครับ ว่าเครื่องเป็นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวถ้าว่างก็จะติดต่อกลับนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ